คุณผู้ชมครับ คลังเผยยอดใช้จ่ายโครงการคนละครึ่งทะลุ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาทนะครับ ส่วนร้านค้าร่วมโครงการแล้วกว่า ห้าพัน ร้าน ยังไม่พบปัญหาร้องเรียนนะครับ ส่วนร้านค้านั้นพอใจยอดขายเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยมีการขอวงเงินเป็น ห้าร้อย บาทครับ นางสาวทัศนีสิริบำเพ็ญคลังจังหวัดมหาสารคาม เปิดเผยถึงยอดใช้จ่ายของประชาชนในจังหวัดมหาสารคามครับ ตั้งแต่เปิดให้ใช้จ่ายผ่านโครงการคนละครึ่งมียอดใช้จ่ายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ถึงวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มียอดใช้จ่ายทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดเก้า ล้านบาท โดยในช่วงวันหยุดยาว สี่ วันที่ผ่านมานะครับ คาดว่ายอดใช้จ่ายของประชาชนที่ใช้จ่ายผ่านโครงการคนละครึ่ง จะมีเพิ่มมากขึ้น โดยมียอดใช้จ่ายไปแล้วมากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาท โดยมีร้านค้าเข้าร่วมโครงการจำนวน ห้าพันห้าร้อยห้าสิบสอง ร้าน ซึ่งผลตอบรับของโครงการคนละครึ่งดีมาก ผู้ประกอบการให้ความสนใจมีความตื่นตัว ช่วยกระตุ้นยอดขายได้อย่างชัดเจน จากเดิมที่แต่ละวันนะครับ ร้านค้าอาจจะขายสินค้าได้น้อย แต่พอมีโครงการคนละครึ่ง ก็ทำให้ร้านค้ามียอดขายที่เพิ่มมากขึ้นด้วย ถือว่ารัฐบาลมาถูกทางครับ ทั้งนี้ยังไม่พบข้อร้องเรียนในพื้นที่ แต่พบว่ามีการสแกนจ่ายไม่ได้ หรือสแกนแล้วไม่แจ้งเตือน ทางผู้ประกอบการต้องตรวจสอบในรายการ หรือเป็นเพราะอินเทอร์เน็ตช้า ซึ่งอาจต้องรีเซ็ตเครื่องใหม่ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาที่ร้ายแรงนะครับ แต่หากพบว่ามีการใช้จ่ายที่ไม่เป็นตามเงื่อนไข ก็จะถูกระงับใช้แอปพลิเคชัน ตลอดจนงดจ่ายเงินทั้งฝั่งร้านค้าและประชาชนทันที รวมถึงการดำเนินคดีตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องด้วยครับ ขณะที่นางเมลดาบุญศักดาเจ้าของร้านอาหารแห่งหนึ่งในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคามนะครับ กล่าวว่าภายหลังจากที่ทางร้านได้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง ก็ทำให้ยอดขายเพิ่มมากขึ้นถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประชาชนส่วนใหญ่มารับประทานอาหารเป็นครอบครัว กลุ่มเพื่อนและคู่รัก จากเดิมที่เคยสั่งอาหารครั้งละ หนึ่งถึงสอง อย่าง ก็สั่งเพิ่มขึ้นเป็น สี่ถึงห้า อย่าง หรือสั่งอาหารที่มีราคาสูง เพราะมีรัฐช่วยจ่ายครึ่งหนึ่งหากในครอบครัวลงทะเบียนไว้หลายคน ก็สามารถแชร์กันจ่ายได้ครับ โดยตนมองว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากเข้าถึงร้านค้าผู้ประกอบการรายย่อย หาบเร่แผงลอย ที่มียอดขายที่เพิ่มมากขึ้น อยากให้ต่ออายุโครงการออกไปเรื่อยๆ และอยากให้เพิ่มวงเงินใช้จ่ายต่อวันจากวันละ สามร้อย บาท รัฐช่วยจ่าย หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เป็นวันละ ห้าร้อย บาท รัฐช่วยจ่ายวันละ สองร้อยห้าสิบ บาทด้วยเช่นกันครับ